สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึง GDP กับตลาดหุ้นไทยณปัจจุบัน จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะมาพูดถึง GDP หลังจากที่ล่าสุดนี้เองนะครับ ทางสภาพัฒน์ก็ได้มีการออกมาเปิดเผย GDP ของประเทศไทยของเรานะครับ ที่ก็ไม่เป็นไปตามที่เขาคาดการเอาไว้นะครับ ที่เขาระบุว่า GDP ในปี 65 เนี่ยน่าจะขยายตัวประมาณ 3.2% แต่เกิดขึ้นจริงนะครับ ขยายตัวเพียงประมาณ 2.6% เท่านั้น และในช่วงไตรมาส 4 ปี 65 นะครับ ก็ขยายตัวขึ้นมาเพียง 1.4% เท่านั้น เมื่อเทียบกับในช่วงการของปี 64 ที่ผ่านมา หรือภาพของ year on year นะครับ และเมื่อปรับผลของฤดูกาลออกแล้วนะครับ ก็พบว่า GDP ในไตรมาส 4 ปี 65 ก็ลดลงประมาณ 1.5% เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้านั้น หรือว่า Q on Q จากการที่ค่า GDP ของประเทศไทยนะครับ มีการออกมาต่ำกว่าที่คาดการเอาไว้เนี่ย แน่นอนว่ามันก็น่าจะส่งผลในเรื่องของ ภาพความเชื่อมั่นนะครับของนักลงทุนทั้งสถาบันและก็นักลงทุนต่างชาติ ล่าสุดก่อนที่ จะมีการประกาศ GDP ออกมานะครับเราก็จะเห็นภาพของการเทขายนะครับของกลุ่มนักลงทุนต่างประเทศออกมา ซึ่งก็ไม่รู้ว่าวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ จะมีแรงเทขายออกมามากน้อยแค่ไหนนะหลังจากที่ค่า GDP ก็ได้มีการประกาศออกมาแล้วนะครับ ก็ต้องไปติดตามกันอีกทีหนึ่งเนาะ สำหรับในส่วนของค่า GDP นะครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบเนาะว่ามันคือค่าอะไรนะครับ สำหรับค่า GDP นะครับ ก็ย่อมาจาก Gross Domestic Product ซึ่งก็เป็นดัชนีชี้วัดผลิตภัณฑ์มวลรวมของประเทศ ซึ่งก็จะเป็นการบอกถึงการเติบโตของสภาพเศรษฐกิจภายในประเทศในแต่ละปีนะครับของประเทศนั้นๆ เมื่อเทียบกับปีก่อนๆว่าเติบโตเพิ่มขึ้นหรือเติบโตลดลงนะครับ ดังนั้นตัวเลข GDP นะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สำคัญอีกตัวหนึ่งนะที่จะเป็นตัวบอกถึงความน่าสนใจในประเทศนั้นๆ ของนักลงทุนที่จะเข้าไปลงทุนในประเทศนั้นๆ หรือว่านักลงทุนภายในประเทศที่เขากำลังจะลงทุนอยู่นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าตัวเลข GDP ที่ออกมานะครับไม่เป็นไปตามที่เขาได้มีการวิเคราะห์ หรือว่าได้มีการคาดการณ์เอาไว้เนี่ย ถ้าเกิดว่ามันต่ำกว่าที่คาดนะครับ แน่นอนว่า มันก็จะสร้างความผิดหวังให้กับนักลงทุนนะครับเขาก็จะต้องมีการ เทขายหุ้นออกมานะครับ หรือว่าเงินที่กำลังจะเข้ามาในตลาดหุ้นนั้นๆนะครับ ก็อาจจะมีการชะลอตัวลงอะไรแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าตัวเลข GDP ที่มีการประกาศออกมานะครับ สูงกว่าที่คาดการเอาไว้เนี่ย ก็แน่นอนครับ ก็จะมีเงินทยอยไหลเข้ามานะครับ คนที่ซื้อหุ้นอยู่แล้วก็จะมีการซื้อเพิ่ม เพราะเห็นถึงภาพของการเติบโตของประเทศนั้นๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าค่า GDP ที่มีการประกาศออกมานะครับเป็นไปตามที่เขามีการคาดการณ์เอาไว้ ก็อาจจะมีแรงเทขายออกมานะครับในส่วนของ Sell on Fact แต่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการประกาศออกมาแล้วมันต่ำกว่าคาด สูงกว่าคาด หรือว่าเป็นไปตามที่เขาคาดการณ์เอาไว้ ส่วนตัวผมเองก็มองว่ามันก็จะเป็นการส่งผลในระยะสั้นๆ ไปหาระยะกลางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขายหรือว่าการซื้อนะ เพราะอย่าลืมนะครับว่าค่า GDP เนี่ยมันเป็นค่าที่เกิดขึ้นมาแล้ว สุดท้ายเราก็จะมาประเมินกันอีกครั้งนะครับว่าปีในปัจจุบันหรือว่าในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีค่า GDP ประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้ ดังนั้นสำหรับส่วนตัวผมเองนะครับก็จะมองในส่วนของค่า GDP เป็น guideline อีกตัวหนึ่งนะครับในการดูภาพรวมของตลาดหุ้นที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นๆ อย่างในปัจจุบันนะครับในส่วนของภาพรวมของดัชนีเซ็ตเราก็จะเห็นว่ามันก็จะมีแรงเทขายลงมานะครับซึ่งหลักๆก็จะมาจากกลุ่มนักลงทุนต่างประเทศที่มีการเทขายลงมาอย่างต่อเนื่อง เหตุผลหนึ่งที่เราอาจจะเห็นก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็จะเป็นในเรื่องของค่าเงินบาทที่อ่อนค่านะครับที่น่าจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนต่างชาติเนี่ยมีการเทขายหุ้นไทยออกมานะครับแต่ว่าในส่วนของค่า GDP เนี่ยยังไม่ได้มีการประกาศออกมานะในช่วงนั้นนะครับในช่วงที่เขามีการขายออกมา แต่ว่าหลังจากที่มีการประกาศออกมาแล้ว ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าวันจันทร์นี้นักลงทุนต่างชาติจะขายออกมามากน้อยแค่ไหนนะครับ สำหรับในปัจจุบันนะครับเราก็จะเห็นว่าดัชนีเซ็ตเนี่ยก็ลงมาหาแนวรับสำคัญพอดีเลย ตรงบริเวณประมาณ 1,650 จุดนะครับแล้วก็มีหลุดลงไปบ้าง แต่สุดท้ายนะครับก็สามารถขึ้นมายืนเหนือตรงบริเวณ 1,650 จุดได้นะ ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่บริเวณ 1,651.67 จุดนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ ณ ตอนนี้ผมเชื่อว่าหลายๆ คนอาจจะมองว่าตรงบริเวณ 1,650 จุดเนี่ยน่าจะเป็นแนวรับที่มีโอกาสรับเอาไว้ได้อยู่ได้ค่อนข้างยากพอสมควร หลังจากที่มีการประกาศ GDP ออกมาแล้วมันต่ำกว่าที่คาดการเอาไว้แบบนี้ ก็จะส่งผลทำให้มีแรงขายออกมาอีกนะครับ ซึ่งหลายๆ คนอาจจะมองแนวรับสำคัญต่อไปเอาไว้ตรงบริเวณ 1,620 จุดนะครับ หรือว่าตรงบริเวณเส้น MA 200 วัน ก็น่าจะเป็นแนวรับที่น่าสนใจมากกว่านี้ แต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่เราคิดเอาไว้เนี่ยมันจะเป็นไปตามที่เราคิดเอาไว้หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นไปในรูปแบบไหนนะครับ เราก็ต้องมารอให้ตลาดเป็นผู้เฉลยในส่วนตรงนี้ไป ซึ่งเดี๋ยวเราก็มารอดูอีกทีนึงนะครับในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นั่นเอง และเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นยังไงกับภาพรวมของตลาดหุ้นณปัจจุบัน แล้วก็การประกาศ GDP ออกมาณปัจจุบันนี้นะครับ ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยละกัน ส่วนสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับส่วนเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนก็ได้เช่นกัน แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจบแต่เพียงนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ